บ่คือก็ขายทิ้งไป
อืม
กินไปตัวน้อเลี้ยงวัวเฮ็ดได้
อืมแม่น สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนมาแล้วครับผมมื้อนี้มาบ้านคลองเกลือพี่น้องตำบลหนองหมอกไฟอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพี่น้อง อ่ามาเห็นฝูงงัวครับผมฝูงงัวบักย่างไงเลยครับผมอ่าแกมีประมาณหลายโตอยู่ครับผมผมสังเกตเบิ่งแล้วครับผมก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายคลิปเนาะเพิ่นน่ะงัวเพิ่นพี่น้องเพิ่นมามาแล้วเพิ่นมีโตใหญ่พี่น้องเพิ่นน่ะ นะอ่ามีโตใหญ่พี่น้องงัวเพิ่นเพิ่น โอ้ยมีแต่งามพี่น้องเพิ่นน่ะครับผมเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ โอ้มันสิมันสิมากินเฉากล้วยบ่เหรอ โอ้มันสิมากินเฉากล้วยโอ้ยบ่ย่างของรถคุณต้น ตาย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 มันสิมากินเฉากล้วยบ่โอ้ยงัว <laughs> ไปไปฟังมันไปอย่าข้ามอย่าข้าม
เฮ็ด วน
โอ้ยงัวเจ้ามีตัวงามจังวะ พี่น้องเพิ่นน่ะ โอ้ งัวเพิ่นจักจักโตนี่พี่จักโตเนี่ย
แม่ใหญ่ๆสิบสองแม่
สิบสองแม่โอ้ยเอาพี่มาสอบถามเนี่ยนี่ พี่ซื้อยังนี่ครับผมนี่ เอาสอบถามมีด้วยเนี่ยอันสำหรับมือใหม่อยากเลี้ยงงัวนี่เฮ็ดจังไดคุณจำเลี้ยงงัวงัวได้หลายเท่เนี่ย
งัวหลวงคือกันล่ะครับ
เออคือกันนั่นละอืมคือจังมาหลายเท่ว่าซั่นดอก อืม
อดเอาตัวเฮ็ดไหนก็สิบ่นก็
บ่
เขาบ่อดสิหลายหลายว่าตัว
โอ้ได้หลายขนาดนี้เนาะครับผมเลี้ยงมาจากปีแล้วพี่นี่
สามปีสี่ปีแล้ว
สามปีสี่ปีแล้วป๊าดผม ที่แรกเอามาจากตัวครับผมเอาของของเพิ่นมานี่
สิบตัวของเจ้าของน้ำแน่
สิบตัว โอ้
แต่ก็ขายไป
บอก
ถึงขายถึงส่งเขากับ ยี่สิบกว่าตัวแล้วล่ะ
โอ้ต้องขายต้องส่งแสดงว่าแกสิรู้ที่นี่สัน
เหลืออยู่สามตัว
โอ้เหลืออยู่สามตัว โอ้พี่น้องน้องเนี่ยเป็นของเขาที่สัน
กินเอาสิ
อืม
เอ้หมูน่ะก็ติดลงได้ตัวน่ะ
บอก
นิดหน่อยตัวแม่
โอ้ได้หน่อยบอกเอาเอาเอาเขาส่งตัวหน่อยบอก
อืม บ่ละปีหนึ่งปีครึ่งหมดดิ
โอ้ก็ปีครึ่งอืมปีครึ่งปีครึ่งก็ส่งได้
ได้
อืม
ถ้ามันใหญ่สมบูรณ์ดีๆกับปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่ง อันนี้ง่วงบ่แม่นง่วงพิราชตัวเนี่ย แม่นบ่
งัวหลวงคือกัน
ง่วงหลวงแต่ของพิราชแม่นบ่เนี่ย
อืม
เออที่ว่าตัวมันเป็นลูกของเรามาปีนบ่
ของหมกลัก นั่นนี่มีอยู่นั่นน่ะสามสี่ตัวน้อยๆน่ะ
บ่
สี่ตัว
ที่ตัวนี้ไม่เป็นโรคน้ำมาปีมัน
อืมเสาแล้วเนี่ยลูก
โอ้
ลูกที่ออกแล้ว
โอ้ยังงามดีนี่ เป็นยังงามดีเนาะ โอ้นี่งามดีเนาะไปดอกยังไงเลยผมผมอืม ก็บ่ได้เลี้ยงแต่เนาะเลี้ยงแถวๆนี้เนาะเฮาเนาะ
น้ำมันนี่หลาย
น้ำบ้านนี่เนาะอืมพอพี่ไปเบิ่งถูนปะ มันตกใจว่าเฮาไปไกล
บ่ตกบ่ตก
บ่ไปเบิ่งรีวิวพี่น้องไปเบิ่งงัวพุ่น
มันก็ขึ้นตกของน้ำเนาะ
อืมพุ่นพี่น้องเบิ่งดู โอ้งัว แต่ว่าผูกใหญ่เพิ่นมีผูกใหญ่พี่น้องแต่ว่าผูกใหญ่เพิ่นเอาไปทับเพิ่นเอาไปทับแล้วพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องอันนี้ชาเล่ครับผมนี่ มีตัวงามเลยพี่น้องงัวเพิ่นอือหือ พี่น้องสิรีวิวพี่น้องเบิ่งครับผมงัวเพิ่น โอ้ยได้งัวมีตุ่มงามเลย นะ ส่วนมากงัวเพิ่นจะบ่ได้สนสะพายพี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นปล่อยเลยเพิ่นเห็นบ่เพิ่นจะปล่อยเลยเพิ่นสะพายจะบ่ค่อยได้สนน่ะ เพิ่นเลี้ยงธรรมดานี่เพิ่นบ่ผมผมพี่น้องพุ่น งัวเพิ่นพี่น้อง โอ้ยงัวพี่น้องเอ้ย
เด้ของเพิ่น
ใส่
ของเพิ่น
นี่บ่
เออนี่ตัวนั่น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 นี่นี่นี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่บ่
นี่หาตัวนี่ละก็บอกปูนละ
อืมเอาผูกใหญ่นั่นบ่อืม
อืม เอาไว้กะย่านมันขายกินเบิด
<laughs> อืม
ก็บ่ว่าแล้วของเขาเนาะบ่เอาของเขาดอก
อืม แม่นแล้ว
อืม
อืม อืม บักพูนี่โอ้ต้นบักพูตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้ด้วยพี่นี่
อืมมีคน
บ่แม่นบ่แม่นลูกบักนั้นบ่น่ะ
ลูกบางนี่ละเขามาถามหมดดิเขาเห็น้เขาถามหมดดิ
โอ เออเออมองเห็นละโอ้ดำเบิดเลยพุ่นน่ะ
อืมสีมันได้เด่น
อืม สีได้เบิดเลยน่ะ พี่น้องผู้น้อยแต่ว่าตัวใหญ่มันเอาไปทับเขายืมยืมไปทับเนาะพุ่นน่ะเนี่ยนี่นี่ลูกมันพี่น้อง
อืม
มื้อนั้นมาเห็นอยู่แต่บ่ได้ถ่ายเพิ่นบ่ได้ถ่ายมื้อนี้บ่ได้ขอเพิ่นถ่ายพุ่นน่ะ
นี่ดิแม่มัน
แดง นี่บ่แม่มันน่ะ
อืมแม่มัน
โอ้แม่มาส่งลูกดีแท้
แม่มันเอามันแล้วแต่ดิบักตู
อืม
หน่อยๆมึงนึง
อืม
อีหน่อยๆลูกมันยังงามเด้อ
เออ เออโอ้ส่งลูกดีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ นี่แม่มันพี่น้อง แม่มันก็บ่ใหญ่พอปานใดดีเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นเนี่ยโอ้ส่งลูกดีแท้วะพุ่นน่ะแม่มันน่ะ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่ สีได้เบิด
ป๊าด
แต่นี่ผมก็ผสมบะมันแดงไว้นี่บ่กล้าฉีดยาให้มันรักษาตามอาการไปน้อยๆ
นี่บ่ ตัวนี้บ่ โอ้ตัวนี้บ่
แต่เท่าแล้วล่ะ
เซาแล้วเนาะ
อืม
อืมผสมน้ำมันแดงไว้อืมตัวนี้ลูกมันตายบ่แม่นบ่เนี่ย
บ่ตายแล้วผมได้ลูกคนเกิด
โอ้โอ้ผลลูกมัน โอ้ผลลูกมันบ่ โอ้เป็นนั่น เป็นเชอรี่
ผสมเลยไว้อันนั้นมันบ่มีพอพันธุ์เนาะ
โอ้สมเลไว้ อืม
ของข่อยมันผสมอย่างเดียวเลยล่ะ
บ่อืม
ตัวนี้ก็ผสมบะมันแดงไว้นี่
บ่
ในอีกเดือนสองเดือน
อ๋อ สมมันแดงไว้ อืม
ลูกตัวที่สองนี่
ที่สองบ่โอ้
อีนี่ก็ลูกตัวที่สองนี่เข้างานนี่
นี่บ่เนี่ย
อืม
นี่บ่ลูกตัวสองโอ้แม่จะสภาพ
เออบอกก๊อบบอกก๊อบซื้อไปห้าเดือนสามหมื่นห้าลูกมันผสมบะมันแดงไว้
บ่
ตัวแม่ดิ้นบอกก๊อบของไทยอีเม
อืม แต่พี่มีขายบ่เนี่ย
ไอ้
มีขายบ่งัว
บ่มีดี
โอ้ย
อดเอาก่อนว่า
อืม
ขายไปหลายแล้ว
ตัวนี้ละงามนี่ตัวนี้งามนี่ตัวนี้งามนี่วะ
งามที่ลึงได้เบิด
ได้เบิดทุกอย่างนี่ท้ายเทย
ทุกอย่าง ผสมมาได้ได้อันนั้นได้ได้จะว่า
เออท้ายเทยหน้าเด้อตัวนี้งามพี่น้องตัวนี้งาม
อืม ถ้าคิดว่าผสมบะมันแดงก็ได้บะมันแดงอ่ะ
เออ ลูกมันสองตัวแล้วบ่ตัวนี้
ตัวที่สองในท้อง
โอ
อื้ม
แต่ตัวแรกขายไปแล้ว
ขายให้บอกก๊อบห้าเดือน
อื ม หาเดือนหาได้เนี่ย
สามหมื่นห้า
ตัวแม่บ่
แม่
อืม
ที่ซ้ำๆอีนี่ล่ะนี่แต่มันเป็นบะมัน
อื มอืมน้ำมัน
อืม
น้ำมันแดง
ผสมไว้
โอ้สอบไปพี่น้องตัวนี้ตัวนี้งามแม่นี่ผมสอบงามอยู่ อืมให้ลูกดีฉันส่งลูกดีวะ นี่ แต่แต่หางัวใหญ่แถมผสมตัวใหญ่ไปเนาะ
จังสิติจะว่าเลี้ยง
อืม
คัดเอาแต่ดีๆโลดตัว
แม่นหั้นแหล้วเนาะ
มันได้เลี้ยงเพราะหยังดอก
ได้เลี้ยงเนาะ
สิน้อยก็บ่เป็นตาเลี้ยงอีก
แม่น
เสียเวลา
เสียเวลาแล้วเขาว่าเลี้ยงน้อยก็เสียเวลาเดะ อืม อืม เอาพี่ถ้าแนะนำมือใหม่แหน่เขาอยากเลี้ยงงัวนี่เฮ็ดจั่งใดอั่นว่าเลี้ยงแบบใดจั่งสิได้งามขนาดนี้ว่า
โอ้กะใจ
การดูแลบ่หรือว่าการ
เอาใจใส่นี่แหล้วบ่มีเสาร์อาทิตย์ดี
โอ้ บ่
อืม
อ๋อ
หญ้าหม้องใดงามๆก็ไล่พุ่นดีสนามฮอพุ่นก็ไปดีบ่มันธรรมดาดินี่
โอ้ไปพู้นก็ไป
ไปดินี่
โอ้พี่น้องนี่พี่น้อง
ย่างไป
แนะนำสำหรับผู้อั่นเลี้ยงงัวมือใหม่เนาะพี่เนาะ
มือใหม่มือใหม่โอ้เขาบ่สู้บ่สู้อิริยาเลย
มือใหม่เนาะ เออเห็นบ่ผมไงเออ
อืมเขาบ่สู้อิริยาเลย
เออเออสำหรับอ่า
เอาใจใส่ดีๆไข้ก็บ่ได้
ครับ ขายก็บ่ได้ว่าติเออ
ห้ามไข้
ห้ามขายว่าติ
ห้ามเจ็บห้ามป่วยมันเนาะ
อืม นี่ว่าแนะนำสำหรับอั่นผู้ใดอยากคิดสิเลี้ยงงัวมือใหม่เนาะเออครับ
แต่คาว่าตู่สองตัว
บ่
อืมตู่สองตัวบ่เป็นปัญหา
อืม
เจ้าเขาเจ้าหญ้าจัก กระสอบสองกระสอบก็อยู่ได้แล้ว
อืมๆๆๆครับผม
อ้วนบัดทีนี่
อืม อืม
อันนี้มันอ้วนหลายมันถูบ่ไหว
ครับ
รถนึงก็บ่พอให้กินตรงนี้นี่
โอ้บ่พอกินแล้วตั้งหลายตัวเนาะพู้นน่ะพู้นน่ะเพิ่นหลายเนี่ย
อืม
นี่เด้อพี่น้องเด้อคำแนะนำสำหรับอ่าพี่
มันจะ มันจะยี่สิบตัวยี่สิบตัวนี่นี่
ยี่สิบตัวเนาะอืมเพราะว่าพี่เพิ่นเลี้ยงงัวมามันก็แนะนำมือใหม่ว่าเราอะต้องเอาใจใส่เนาะ
ต้องใส่
เอาใจใส่กับมันแล้วก็ต้องดูแลมันเพราะว่า
ดูแลพร้อม
อืมดูแลพร้อม
หนึ่ง บ่มีคนหาให้กินก็อยู่บ่ได้อีก
เออแม่นอยู่ครับผมอืม
เออ อย่างที่ขี้ก็อดเอาจักสองปี
อ๋อ
ปีสองปีเดือนก็บ่โดนดิปีนึงเดียวกันดิเออปีนึงเออ
เออแม่นๆๆๆจั่งสิเห็นผลแม่นบ่พี่ อืม
ปีสองปีปีที่สองปีที่สามคนนี้นี่เอ้า อยู่ได้ล่ะบัดนี้นี่เลี้ยงไว้ได้ดินี่
อืม อืม บัดคันนี้แสดงว่างัวเลี้ยงคนหั้นนี่
เลี้ยงคนดิบัดนี้นี่อืม
อ๋อ
อ้าวขาด
เราต้องอดเอาจักปีสองปีเนาะอืม
อืมขาดเงินปุ๊บข่อยขายลูกมัน
อืม
ตัวนึงก็สองหมื่นกว่าแล้วนี่นี่จังซี่ก็ได้แล้วนี่
อ๋อบ่โอ้พี่น้องเห็นบ่
อืม
อดเอาจักสองปีเนาะ
อืม
อืม แต่ว่าก็อดเอาได้เราก็บัดคันนี้งัวมาเลี้ยงคนว่าติ
อืม
อืม
นานฟุก
มันกินอิหยังน่ะกินไปเรื่อยๆเลยนั่น
โอ้ย ฟุก
ก็กินพลาสติกดอกเนี่ย
ฟุก
อืมพี่น้องแหละคำแนะนำของพี่เพิ่นเนาะเพราะว่าต้องเลี้ยงถ้าเราสู้อีหลีเราก็ได้พี่น้อง
ต้องได้สิโอ้ได้
อ่า ถ้าเราได้แล้วมันก็ได้ตลอดเนาะพี่เนาะเออ
อืมบัดนี้เป็นของเราแล้วเนาะ
แม่นแต่เฮ็ดงานเขายังสู้กระด้ยกระด้อว่าติเนาะ
ว้ายเป็นปีพุ่นดีเขาก็สิบรรจุให้
เออ แม่น
บ่แม่นว่าสิมาได้เงินเขาง่ายๆนี่
เออมันสิได้เงินง่ายๆเดะเออเฮ็ดงานก็ได้
เฮ็ดหยังเหี่ยวบอกสิได้เงินเขาวะ
แม่นเฮ็ดก็ต้องสู้คือกันล่ะเนาะเออ
อืม
แต่ว่าอันนี้เราสู้แล้วถ้าเราได้เราก็ได้ระยะยาวเนาะพี่เนาะอืม
อ้าว ของเขาเบิดดิ
ของเราเบิดติหั้นนี่เป็นของเราเลยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ส่งอีกสามแม่นี่
อืม
เป็นของข่อยเบิดดิบัดนี้นี่
บ่
ตูมเขาข่อย
บ่
สิขายเขาก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะ จักสิไปทางใดแล้วคนคนเดียวนึง
เออ แม่นเนาะ เออ อืม
พอได้อยู่บ้านไป
แม่นแล้วอืมก็ท่าก็ท่าแต่ผมชอบบักผู้น้อยดอกโอ้มันมันได้มาดดีพุ่นน่ะ
ได้สีคักเลยนี่
เออได้สีได้สีได้ท่าท้ายก็ใหญ่เด้นี่ ท้ายก็ดีพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ผู้น้อยนี่เขาท่าวะ
ให้งามอยู่ลูกงามอยู่นี่ละของเขาละนี่ของเขาละนี่
ตัวนี้ผู้ให้ลูกงามเนาะ มื้อนั้นเห็นมาบ่ได้ถ่ายนะมันน่ะผู้นะ
อืม ก็จะเอาไปให้
อืม
บักน้อยๆล่ะมันสิย้านว่าซั่นลูกืเขาหั่นล่ะ
อ ม อืม อืม
บักใหญ่ก็ว่า
อืม พี่น้องมึงสะอ่อนงัวเพิ่น โอ้นี่เนาะทรงลูกนี่เนาะแม่นี่เนาะบ่น่าเชื่อทรงลูกดีเนาะ
อืม
เอาแต่ว่ามันสิหัวหล่นคือกันหรือบ่หัวหล่นเนาะตัวนี้
ตัวนี้บ่
ตัวผู้นี่แหมแต่ว่าแม่มันหัวมีมีเขาอยู่เนาะ
พอมันก็มีดูน้อยๆอืม
บ่อ๋อผมก็มีนิดหน่อยอืมพี่น้อง
แต่ข้าว่าสิขาก็ขาได้ตอนนี้ สามร้อยบาท
ขาหยัง ขาหยัง
ขาเขา
โอ้
ได้เลย
อ้าวมันบ่ทันมีเขาสิขาจั่งใดนี่
บ่แล้วเขาดาดโลดนี่บ่ให้โพเลยติ
อ๋อ
อืมเขามีสามร้อยบาทหมอเขาไม่เฮ็ดให้
อ๋อ อ๋อเห็นเพิ่นบอกอยู่
อืม
เห็นพี่ก่อนบอกอยู่ว่าถ้าขาเขาก็ขาได้ว่าซั่น
อืม ขาได้
อ๋อ
เขาขอสามร้อยบาท
อ๋อ แสดงว่างัวผมอยู่บ้านน่ะมันนั่นอีโตออกมาแม่มันมันแม่มันหัวโล้นแสดงว่ามันมีมันบ่มีเขาดอกเดี๋ยวถ้าโตใหม่มามันออกมาเดี๋ยวผมสิฆ่าประมาณจักเดือนที่มันฆ่าเขาได้นี่
อืม อืม ช่วงช่วงนี้แหละกำลังดีเลยนี่
สามเดือน โอ้สามสามสี่เดือนนี้เนาะอ๋อ
อืมสามสี่เดือน นี่แหละ
พี่น้อง สามสี่เดือนก็ฆ่าเขาได้เด้อพี่น้องเด้อเออนี่ฆ่าเขาได้
นี่สามร้อยบาท
อืม อืมค่าสามร้อยบาทอ๋อโอเคผมนึกว่าต้องพอยาวๆแล้วจั่งตัดออกโลด
หมอเขาบอกมาแล้ว บ่ได้บ่ได้
โอ้บ่ได้บ่อ๋อวิธีฆ่าเขามันนี่เนาะ
โอ้จะมีอย่างเลยอันใดละดาดเราก็มียาพร้อมบุ
อ๋อดาบบ่ให้มันเกิดบ่
อืมบ่ให้ปรุงเลยแค่นั้นล่ะ
อ๋อ ผมนึกว่าแต่ยาวๆแล้วก็ตัดออกโลด <laughs> เออพี่น้อง
นี่ก็ใกล้แล้วนี่
จักเดือนแล้วพี่ตัวนี้น่ะ
มัน ตัวนี้ มันสองสามตัวน่ะสิออกน้ำกันอยู่
บ่
อืม
ท้องจักเดือนเลยเนี่ย โอ้งาม
มันเจ็ด เจ็ดหรือแปดแล้วล่ะนี่ใกล้สิแปดแล้วล่ะ
บ่โอ้เจ็ดแปดเดือน ตัวนี้โอ้ตัวนี้งามพี่
ผู้ใดก็มาทวงนี่นี่
ตัวนี้งามจริงๆจริงๆบ่
ลูกกระทบตัวใดก็งามเด้อผสมมาได้ว่าซั่น
เออ ถ่ายเธอใหญ่ไปเลยพี่น้องเนี่ยใส่แม่ได้ก็งามนี่ใส่ พันธุ์ใดก็งามนี่พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ คือจั่งสิคุ้นเนาะตัวนั้นเนาะ
อืมง่ายอยู่
ง่ายเบิดน่ะ อืม โอ้ยน้องโอ้ยใส่เบิดทุกอย่างเลยเพราะเป็นงัวผู้เนาะเนาะ
เขาก็ว่าแต่งัวผูนที่มา
โอ้พี่น้อง เออใหญ่พุ่นน่ะโอ้พี่น้องอืม เอาพี่น้องก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะสำหรับมือใหม่เนาะจากเลี้ยงงัวครับผมอ่ามีมี
ครับครับเออ คุณสำหรับสำหรับคนอยากเลี้ยงงัว
เออเลี้ยงงัวกับพี่ก็มีคำแนะนำส่ำนี้เนาะพี่เนาะ
ต้องสู้เอาที่บ่สู้บ่สู้บ่ได้ดิ
ต้องสู้เอาเนาะ ครับผม ถ้าบ่สู้บ่ได้เนาะอืม
ปีสองปีปีแรกนี่บ่มีหยังดอก
อาครับผมครับผม
ปีแรกต้องเอาลูกคนก่อนปีสองพุ่นปีสามพุ่นละเด้อ
ครับผม อืมปีสามหมื่นเนาะ
อืม
ครับผม
นี่ก็ถือว่าเลี้ยงเขาได้แล้วล่ะ
เฮาได้แล้วเป็นของเราแล้วเนาะ
อืม
อืมครับผมเนาะเป็นกับขั้นนี้แล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับครับ